ฮัลโหล วันนี้นะคะจะมาบอกว่าที่หลายๆคนถามว่าเคยโพสต์รูปที่ทำผมสีแดงแล้วแบบว่าผมพองๆเหมือนดัดผมมาทำยังไงนะขั้นแรกเราก็จะคือทรายขี้เกียจแบ่งผมแต่ก็จะมัดหนังยางไว้อย่างเงี้ยแล้วแบบว่าค่อยๆปล่อยมาทีละชั้นอะ เนี่ยอันนี้คือข้างล่างทรายม้วนไว้แล้ว แล้วก็ เนี่ยปล่อยมาเป็นชั้น แล้วไอ้อันข้างบนก็คือมัดไว้ก่อนนะ แล้วมันจะมีทริคการจับที่ม้วนผมง่ายๆ ลองไปทำดู อ่ะ เราก็เอาผมมาช่อหนึ่งก่อน ชึบชึบชึบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทรายจะใช้เป็นแกนม้วนอย่างนี้นะ เปิดเครื่องก่อน เทคนิคคือเราหนีบ คือถ้าสมมุติเราทำลอนอ่ะ เราจะ อย่าดูแล้วกันนะ หนีบมาจนสุดปลายก่อนนะคะ ให้สุดปลายแล้ว ม้วนเข้าในแนวขนานก่อนนะ แนวขนานก่อน แล้วค่อยบิดตั้งตอนท้าย อย่าบิดตั้งตั้งแต่แรกนะ ถ้าบิดตั้งตั้งแต่แรกผมมันจะเป็นลอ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 น แต่เนี้ยเราต้องการให้งุ้มเข้า แต่ตรงกลางผมมันยังพิ้วๆอยู่ ให้ดู มันจะเป็นแบบ มันจะไม่เป็นลอนอะแต่ว่าจะแบบเหมือน กึ่งจะงุ้มก็ไม่งุ้ม จะแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกช่อนึงนะ ไอช่อข้างหน้าก็จะบิดเข้าหน้าใช่ไหม แต่ว่าช่อหลังๆก็จะงุ้มเข้าธรรมดานะ นี่ บิดไว้ให้สุด ให้ดูข้างหลังเห็นปะ เห็นปลายผมไหม เห็นปะ เนี่ยเราม้วนเข้านิดนึง เราม้วนเข้าไปเลย แต่ม้วนในแนวขนานนะ เนี่ย แนวขนานอย่างนี้นะ เพราะไม่งั้นผมมันจะกลายเป็นลอน ถ้าม้วนแนวขนานจะไม่เป็นลอนแค่งุ้ม เนี่ย มันก็จะงุ้มประมาณนี้ เดี๋ยวเอาอีกช่อนึงช่อสุดท้าย คือจะเอาไว้ทำช่อข้างหลัง คือ ม้วนอย่างจนสุดก่อนเหมือนเดิม แล้วก็ม้วนแนวขนานก่อนสักสองตลบประมาณ แล้วก็แบบเหมือนบิดขึ้นตั้งอย่างเงี้ย คือผมมันจะแบบเป็นเหมือน บอกไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ แป๊บนึง เนี่ยมันจะเป็นแบบ เป็น curve อย่างเงี้ย แล้วมีเวลาทำแบบนี้อ่ะ คือจะมีคนถามว่าไปดัดผมมาหรออะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ได้ดัดนะ ก็ลองวันนี้ก็สอนสองแบบ แบบแรกกับ แบบที่เป็นงุ้มเฉยๆ โอเค ไปแหละ บ๊ายบายค่ะ